ครับในฐานะที่พี่นะครับก็ถือว่าเป็น ศิษย์เก่าของที่นี่นะครับ แล้วก็ได้กลับมาเป็นอาจารย์นะครับ ก็ถือว่าเป็น รุ่นพี่พวกเรานะครับ ก็เนื่องในโอกาสที่เราจะรับปริญญาแล้วนะครับ ก็อยากจะขอแสดงความ ยินดีนะครับ เพราะว่ากว่า ที่เราจะมีวันนี้นะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนนะครับ ก็ต้องดิ้นรนนะครับ แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จนะครับ ที่ก็ขออยากจะ ในฐานะที่ผ่านจุดนั้นมาก่อน ก็อยากจะขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ชื่นชมในความ ตั้งใจของน้องๆทุกคนนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่สำเร็จการศึกษานะครับในวันนี้สักทีนะครับ4 ปีหรือบางคนอาจจะหลายปีนะครับเรียนกันมาก็เรียนกันมาอย่างเต็มที่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ร่ำเรียนไปนะครับในช่วง 4 ปีนี้นะครับหรือตลอดเวลาที่เราได้ศึกษากันก็ขอให้ได้ใช้ความรู้นั้นนะครับในการที่ไปประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตเพื่อช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองของเราครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับบัณฑิตทุกท่านครับขอให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณค่าและก็ทำตัวเองให้เป็นประโยชน์แก่สังคมต่อไปนะครับ
ครับขอแสดงความยินดีกับรุ่นน้องนะครับรุ่น9รุ่น9ด้วยนะครับ ก็นะครับ ผมก็เป็น รุ่นพี่คนหนึ่งครับ แต่ปีนี้ยังไม่จบครับ จบปีหน้าครับ ก็มีเพื่อนรับปีนี้ด้วยนะครับ ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอให้นำความรู้ที่ได้นะครับ ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับ รวมถึงงานที่ทำอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ และขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆคนครับขอบคุณครับ